ดีค่ะเพื่อนๆต่อเลยนะคะ ที่เดิมชุดเดิมนั่งบนโซฟาไม่ต้องไปไหนอัดคลิปต่อเนื่องเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าคิดคอนเทนต์อะไรได้เรื่องอะไรมาเรามาเล่าสู่กันฟังเราอัดคลิปต่อเลยนะแล้วเรื่องนี้ก็คือไปฟังคุณชัยแชร์ประสบการณ์นะคะ เพื่อนๆประสบการณ์ของเพื่อนฝรั่ง หมายถึงว่าประสบการณ์ของเมียฝรั่งคนอื่นนะคะมันจะเป็นครูสอนเราทำให้เรามีความรู้นะคะเพื่อนๆหน่อยไปฟังคือฟังคุณชัยย้อนหลังหน่อยไม่เคยทันไลฟ์นะคะเพื่อนๆเพราะว่าหน่อยต้องทำงานแล้วก็ เราไม่มีเวลาตรงกันบางมีแต่มาดูย้อนหลังก็เลยน้องเขาโทรมาปรึกษาคุณชัยแล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยคือหน่อยฟังแล้วหน่อยก็เศร้าอ่ะน้ำตาไหลตามน้องนะคะคือสงสารน้องนะน้องที่เป็นเมียฝรั่งเราเองก็เมียฝรั่งหัวอก เมียฝรั่งด้วยกันที่เรามาอยู่ต่างแดนนะคะก็คือเรื่องของเรื่องน้องคนนี้เขาโดนสามีขู่นะคะคือคนเรานะคะเพื่อนๆรักกันมีลูกด้วยกันเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่มันไม่รักกันแล้วมันไม่อยากไปด้วยกันต่อแล้วก็คือหมดรักนั่นเองนะคะเพื่อนๆความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกถ้าวันใดที่เรารู้สึกไม่รักกันแล้วก็อยากหย่าฝรั่งเขาจะไม่ทนนะคะเพื่อนๆทีนี้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าหมดรักกันไม่ชอบกันแล้วฝรั่งก็มาบอกน้องว่าฉันจะหย่ากับเธอแล้วก็ให้ผู้หญิงไทยนั้นไปเมืองไทยทั้งที่เขามีวีซ่าถาวรแล้วนะคะเพื่อนๆเขาอยู่ได้5ปีแล้วแล้วก็มีลูกด้วยกัน2คนคนโตนั้น5ขวบกว่านะคะคนเล็ก3ขวบซึ่งลูกยังเล็กทั้งคู่นะคะเพื่อนๆยังอยู่ในโรงเรียนอนุบาลนะคะถ้าเป็นวัยก็คือวัยอนุบาลแล้วอยู่ๆผู้ชายอยากหย่าแล้วมาบอกให้เรากลับไปเมืองไทยแล้วเขาจะเอาลูกอันนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอย่างนั้นกับเราการที่เราเป็นเมียฝรั่งถ้าเราไม่รู้กฎหรือเราไม่รู้อะไรเราก็ไขว้เขวเนาะเราก็เคว้งคว้างเราก็กลัวเราก็ไม่อยากไปแล้วเราไปอยู่เมืองไทยเราจะไปทำอะไรเรามาอยู่ที่นี่นานแล้วไปทำงานอะไรเริ่มต้นอะไรแล้วทำไมถึงมาพรากเราจากลูกซึ่งผัวไม่มีสิทธิพิพากษานะคะเพื่อนๆคนที่ตัดสินใจนั้นคือศาลถ้าคุณอยากหย่าก็คือหย่านั่นเองแต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาแยกว่าให้ผู้หญิงไปอยู่เมืองไทยแล้วคุณจะเอาลูกอันนี้คือเห็นแก่ตัวมากฝรั่งที่เห็นแก่ตัวก็คือเห็นแก่ตัวจริงๆนะคะเพื่อนๆอันนั้นคลิปนี้ในกรณีนี้นะคะถ้าคุณไม่เคยทำร้ายลูกคุณเป็นแม่ที่ดีนะคะแล้วเขาน้องคนนี้เขาก็ทำงานนิดหน่อยทำงานแค่ตอนว่างเขาก็ยังมีเวลาให้ลูกเขาก็ดูแลลูกเขา มีสิทธิ์ที่จะได้ลูกมาครอบครองนะคะในกรณีที่ ขึ้นโรงขึ้นศาลมีโอกาสชนะเยอะมากแล้วก็มีสิทธิ์อยู่ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ทำงานเลยน้องก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศนี้ต่อเพราะว่าลูกของเขานั้นได้สัญชาติของประเทศสวิตนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วลูกก็ยังเล็กลูกก็ควรอยู่ภายใต้การดูแลของแม่แล้วแม่ก็สามารถที่จะดูแลลูกได้ดีนั่นเองนะคะแฟนจะมาขู่ในทำนองนี้นั้นไม่ได้คนที่จะตัดสินใจนั่นคือศาลนั่นเองนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเมียฝรั่งคนไหนมาดูคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่ง อย่าพึ่งอะไรนะแบบใจตกใจฝ่ออะไรอย่างเงี้ยตกใจนะคะ เพื่อนๆไม่รู้จะพูดอะไรคือตั้งสติก่อนค่อยๆคิดว่าเราไม่เคยทำร้ายลูกเราเลี้ยงลูกอย่างดี แล้วแฟนจะมาพรากลูกกับเราไปได้ยังไงสองถึงแม้ว่าเราจะไม่มีงานทำในกรณีแบบนี้กรณีหย่าร้างมาหลวงก็ช่วยนะคะ เพื่อนๆหลวงก็ช่วย แล้วก็ในกรณีที่เราไม่มีเงินจ้างทนาย ไม่มีเงินสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยหลวงก็ช่วยเราเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำใจดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็อยากให้น้องได้ลูกมาครอบครองได้ลูกมาเลี้ยงดูนะคะ อยู่ๆจะให้เราไปอยู่เมืองไทยพูดมาได้นะคะ เพื่อนๆสามีเห็นแก่ตัวจัง เธอไปอยู่เมืองไทย แล้วเราจากเมืองไทยมาแล้วเราไม่มีงานทำเราลาออกจากงานแล้วเราไปเริ่มต้นอะไรยังไง แล้วทำไมให้เราถึงเป็นแม่ที่อุ้มท้องลูกมา9 เดือนนะคะ ต่อคนแล้วมีลูกตั้ง2 คนเลี้ยงดูมาลูกกำลังวัยน่ารักวัยกำลังพูดกำลัง น่ารักอ่ะแล้วพรากเรามันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายอะไรอย่างนี้เราอาจจะตกใจแล้วกลัวเราก็อาจจะกลุ้มอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆยังไงก็ลองปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนที่เขารู้จักมาคุยสู่กันฟัง พี่ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้น้องชนะคดีนะคะ และพี่ก็มั่นใจในทีมงานของคุณชัยว่าเขาสามารถทำให้น้องชนะคดีได้ แล้วก็เอาลูกมาครอบครองนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้นะคะ เพื่อนๆคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฟังเรื่องของน้องจบไปแล้วก็ต่อด้วยฤดูใบไม้ผลิดอกไม้บานสวยๆนะคะเพื่อนๆ ดอกทิวลิปดอกสารพัดดอกกำลังบานในช่วง เดือนเมษายนนะคะ รู้จักชื่อดอกบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะเพื่อนๆ ดอกที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าดอกกุ่มฝรั่งนะคะ หรือดอกเมเปิลนะคะเพื่อนๆ คนไทยในต่างแดนเขาจะเอาไปเจียวกับไข่นะคะ แล้วก็เอาไปแกงส้มค่ะ อร่อยมากๆ แต่หน่อยยังไม่เคยลองนะคะหญ้าต่างๆนะคะ สีม่วงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีดอกฟันสิงโตสีเหลืองนี่แหละค่ะ เอาไปกินได้ เอาไปทำชาได้นะคะ ดอกไม้สวยๆบานในฤดูใบไม้ผลินะคะ เต็มไปด้วยดอกฟันสิงโต และภาพที่เพื่อนๆเห็นนี้เรียกว่าบัวบกฝรั่งนะคะ เอาไปจิ้มได้ เอาไปจิ้มน้ำพริกจิ้มลาบได้นะคะ เพื่อนๆ แต่ต้องกินส่วนที่เป็นใบนะถ้าออกดอกสีเหลืองแล้วห้ามกินนะคะ อันตรายค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลย ดอกดารารัตน์ ดอกทิวลิป อันนี้หน่อยถ่ายในสวนสาธารณะในหมู่บ้านที่หน่อยพำนักอาศัยอยู่นะคะ วันนี้มีแดดออกก็ได้ภาพสวยงามมาค่ะ ดอกดารารัตน์มีหลายสีหลายชนิดหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็ในสวนสาธารณะนั้นใหญ่โตมาก เขาเก็บไว้ให้คนมาพักผ่อนมาเดินเล่นมาถ่ายดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วดอกไม้เขาก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ส่วนฤดูใบไม้ผลินั้นเราจะเจอดอกไม้ที่สวยๆงามๆ ดอกสีม่วงนี้ก็มีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อนๆ ทิวลิปนั้นก็มีหลายสีนะคะ มีทั้งสีแดง สีชมพู สีขาวค่ะ ดอกดารารัตน์ก็มีหลายสีเช่นเดียวกันนะคะ มีสีเหลืองสีขาวเช่นเดียวกัน เขาจะปลูกนะคะ ก็ทาง เทศบาลหรือทางรัฐบาลที่เขาดูแลสวนนะคะ เขาจะ มีหน้าที่มาปลูกดอกไม้ตามฤดูกาลค่ะ ดอกนี้ก็มีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อนๆ และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านของหน่อยนะคะ หน่อยอยู่ทางตอนใต้ของเยอรมนี ซึ่งไม่ห่างจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อยู่ติดๆกับเมืองซูริกนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็ดอกทิวลิปเช่นเดียวกันค่ะ ชมดอกไม้เพลินๆ สบายหูสบายตา พักผ่อนสายตาไปกับคลิปของหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการรับชมนะคะ ชมดอกไม้ พักผ่อนรีแลกซ์ไปในตัวนะคะ ดอกไม้ก็อาจจะซ้ำๆ บางทีคลิปมันสั้นเกินไปนะคะ เพื่อนๆ หน่อยก็พยายามเอาวิวดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วนี่ก็เป็นแมลงนะคะ มาตอมดอกไม้ แต่ว่าแมลงนี้ต่อยเจ็บนะคะ เพื่อนๆ ดอกสีเหลืองนี่ก็เหลืองทั้งต้นนะคะ ดอกไม้บานนะคะ เนี่ยตามข้างทางก็ดอกสีขาวเต็มไปหมด และนี่ก็คือดอกมู่หลาน บางคนก็เรียกดอกบัวสวรรค์หรือว่าดอกแมกโนเลียนะคะ เพื่อนๆ บานอล่างฉางร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ดอกสีม่วงนี่ก็สวย และนี่ก็ดอกทิวลิปอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ สีแดงบานสวยนะคะ ดอกทิวลิปผสมกับดอกดารารัตน์สลับสีกันไปค่ะ เป็นช่วงดอกไม้ของฤดูใบไม้ผลินะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้พวกนี้ถ้าเกิดว่าบานแล้วก็จะร่วงนะคะ เพื่อนๆ เป็นวิวสวยๆนะคะ เพื่อนๆในเดือนเมษายนค่ะ ก็หญ้าอะไรต่างๆก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ ส่วนต้นสนฝรั่งนั้นเขียวตลอดทั้งปีนะคะ หน่อยก็ขับรถผ่านมุมตรงนี้ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศค่ะ เพื่อนๆ ถนนในป่านั้นสะอาดนะคะ ไม่มีขยะแล้วก็ หญ้าตรงนี้กำลังขึ้นเขียวค่ะ เพื่อนๆ ก็หน้าหนาวผ่านไปหญ้าก็ผ่านมามีน้ำตกจำลองลงมาด้วยนะคะ ลำธารน้อยๆไหลมาจากในป่านะคะ เพื่อนๆลงไปตามท่อแล้วก็ไปตามท่อระบายน้ำ น้ำใสสะอาดมาจากภูเขาค่ะ นี่เพื่อนๆชมวิวเลยนะคะ นี่ถนนก็สวยตามหุบเขาต่างๆนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ